โดดเลยโดดไปสภาเลย
สภาสภา
โดด
สภา
บ้านกูคนเดียวเหมือนเดิม
โดดไปสภาเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โดดไปสภาเลยเหรอ
ลงบ้านเราแล้วก็โดดไปดิน้องมันจะโง่อะไรนั่นนั่นวะ
ไอ้มีตัวลงไอ้สัตว์ โหแล้วลงช้าด้วยนะไอ้เหี้ยกูอ่ะ โอ
ยิบ้หายโกโก้เนียวเลย BA แน่เลยเราไปทำอะไรไว้อะเมื่อวานอ่ะ
เหี้ย กูคิดว่าไม่มีตัวลงไอ้สัตว์ว่าจะลงขวาไอ้เหี้ยแม่งลงช้าเลย
หายแล้ว
โอ้โห
อะไรวะไม่นะ
มันลงฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
เรื่อง
ฝั่งกู3 คน
โอ้โหสามตัวไอ้ดาวหนึ่ง
จะน้องหนึ่งจะน้องหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตัวผมหนึ่ง
โอ้จะตายแล้วเจ็บมาก
พี่จำ
โอ้โห
ข้างล่างนี้ชุบกันนะ
ดาวสอง
พี่จำมาพี่จำมาชุบได้พี่จำมาชุบได้พี่จำมาชุบได้
สวย เจ็บมาก
พี่จำตัวผมตัวหนึ่งพี่จำเห็นปะ
เอาที่สวยเลยตัวเดียวฝั่งนู้น
เนาะ
สวยชุบชุบชุบเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เลยฝั่งนู้น ชุบทันชุบทันน้องชุบทันนั่งนั่งหน่อยนั่งหน่อยระวังมันเข้ามาปาด
ชุบผมต่อได้นะชุบผมต่อได้นะพี่เดช
กูชุบให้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 
แล้วมาไปดูดิ มันดีดหนีแล้วมั้งน้องเหลือตัวเดียว ขึ้นไปเช็คเลยเรา
ผมไม่มีปืนผมต้องหาปืนก่อน
สัตว์กูยิงแม่งจะตายฝั่งนู้นฝั่งกูตายอ่ะฝั่งนู้น
มันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า โอเคแป๊บนึง
เอามาโดนยิงเหรอเอา
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยเฮ้ยบูไอ้บูเวฟมา
ไม่ตัวมา ก็
ที่อื่นมาโหล
ขึ้นมา
เข้าหาดีกว่าว่ะน้อง
ไปดีไปดีไปดีไปเลย รีบคิดรีบทำไอ้เหี้ยจะตายนะมึง
เลี้ยวกัน เลี้ยวลึกเขาเรียกเลี้ยวลึก
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
โมล็อกนะโมล็อกนะ
เออ
ชิโมรีบลงจะไงกูขึ้นก่อนดีค่อยมาก็ได้
มาแล้วเนี่ย ก็มันไม่เห็นไอ้เหี้ยมันไม่มีอ่ะไอ้สัตว์มันมี
ไม่มันเนียนเหมือนวันนั้นไอ้เหี้ยจำตายฟรีอ่ะไอ้บวกกันอยู่บวกกันอยู่ข้างใน
เฮ้ยมันบวกกันอยู่
เฮ้ยมัน
บวกกันอยู่
ข้างหลัง
บอกกันอยู่
ตรงเต็นท์
แม็กแม็กแม็ก
ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์
เราลงก่อนนะแม็กเราลงก่อนไหม แม็กแม็กลงก่อนแม็ก
มาดิมาดิ
ตามมาตามมาตามพี่มา
มาเล่นซ้ายเปล่าพี่จำ
ตามพี่มา
ตามไปอยู่
ขับคนนึงก็ได้นะเว้ยเซอร์เวย์คนนึงอ่ะ
เออขับดูมันอ่ะ
พี่จำรอ
มันได้คิวแล้ว
พี่จำ
ดาวหนึ่งดาวสอง
สวย
ไปอยู่
สวยน้อง
สวย ดาวสาม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
เฮ้ยมันโดนขวายิงอะโหลชุบได้นะ
ตายหมดเต้
เหลือตี้ใหม่เหลือตี้ใหม่
เฮ้ยชุบผมได้พี่จำ ขวาแม่งยิง
อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์นะเหรอ
เฮียเอาหมด
ในเต็นท์
หนีหนีหนีหน้ากูหน้ากูหน้ากูอยู่นี่
ใช่หรอ
เออพี่เอาหมดเลย
นี่หน้ากูหน้ากู
เอาเยอะจังวะ
พี่ได้5 คิวอ่ะ
อยู่ไหนโม่
เอาหัวจะตายเจ็บมาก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 ฮัลโหล
ตรงไหน
กูทำตามกูตามได้กูตามได้มันขึ้นที่สูง
หน่วยตรงจุด
มันหนีเหรอ
มันขึ้นที่สูง หมด
ตายมาดิเฮีย
ตาย สวยโคตรเจ็บอ่ะกูยิงอ่ะ
โอ้ย น้องจำมาหมดอีกแล้ว
มาดิเฮีย
แม่ง อย่างเบอร์อะน้อง
ไอ้ ลิงกูหมดไอ้สัตว์
แม่งกระโดด
หาย
ไป
เข้าไปจ้ำหัวเขาเฉยเลย
ไปไม่ถึงฝัน
กระโดดไปจ้ำหัวเขาเฉยเลย
แม่งเข้ามาแม่งเจอเลยเจอตอร์ปิโดเปล่า
เม็ดเดียวล่วงเลยเหรอ
ได้มา5 คิวอ่ะ
น้องจำลั่นก๊อต
ซองยานี่ไม่ตึง
แม่งโดนเม็ดเดียวเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออกูยิงแบบโคตรเจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
เออไอตัวท้ายยิงเดียว
เหลือตีหนึ่งอ่ะ ไอ้จ้าแม่งดูฝั่งไอ้ข้างบนหน่อยนะ ดูบนนี้นะเนี่ย
บนไหน
เฮ้ยมีคนขับรถมา
ไม่มีคนขับรถมา ทางขวา
เชี่ยแม่งจอดแล้ว
อยู่ไหนพี่ไม่เห็นเลย
อยู่ตรงที่เรายิงกันเลย พอแตกหนึ่ง สองสามตัวเลย
แม็ก รถอยู่กับพี่เหรอมาเปล่ามาเปล่า
เออ
น่าจะสี่ตัวนะสี่ตัว
นี่มาดิ
เอ้ย
ครบ
ผมขึ้นหลังคาได้ป่ะพี่หลังคาบ้าน
เอาดิเออเอาดิเอาดิได้ มันอยู่โซนฝั่งป้อมเราอะ
เห็นละ คิวดี
ไม่เห็นใครเลย
ไม่ต้องไปเล่นกับมันนะเว้ยให้กูโคบได้นะ
เออ เห็นละอยู่ในเต็นท์สอง
ถ้ามันมาชิดเต็นท์นี่มันโยน
อยู่แถวเต็นท์กันเต็มเลย
ระเบิดได้นะ
อืม
เต็นท์กันเต็มเลย
เต็นท์มึงอะนะ
มันจะมาชิดแล้วเนี่ย
เต็นท์ขาวหน้ามึงอะนะ
เต็นท์แถวโซนนี้แหละ
เดี๋ยวมันจะมาชิดหน้าผมเนี่ยใช่ป่าวะ
เออเต็นท์แรกอะอยู่เต็นท์แรกแล้ว
เฮ้ยมันตั้งไอวอลเหมือนแบบบ้านอีวอสมีคนเลยว่ะเฮีย
มันไปซ้ายเหรอเห็นป่ะ
เออ
เจ็บ ดอกละ30กว่า ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลยมันเข้าซ้ายหมดเลยเหรอ
สี่เลยเหรอซ้ายสี่เลยเหรอ
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงขวาหน้าเต็นท์นะพี่เห็นปะ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งโหลเจ็บมาก
เต็นท์ข้างล่างเต็นท์พี่อะ
ดาวหนึ่งโม่ดาวหนึ่งกูจุดดาว
สวย ตรงนั้นมีอีกตัวนึงเดชวิ่งจะชุบ
ทำได้ทำได้ทำได้
มันจะมาชุบปะโหล
ดาว
เดี๋ยวกูได้ไปปาระเบิดให้กูได้ไปปาระเบิดให้
ลองขวาล่างเต็นท์นะเมื่อกี้ผมเห็นตัวนึงอยู่
โอเคโอเคเฮ้ยนี่ไง
เห็นปะพี่เดชพี่เดชจะดาวพี่เดช จะดาวแล้วโดนหัว
ดาว
ดาว
ทำให้พี่หน่อยแม็ก
เฮ้ยมันชุบแล้วโหล
เออกูดันมาอยู่กูดันไปปาระเบิดอยู่โม่ไม่ต้องรีบ
อยู่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นฮัลโหล
ต้องเหลี่ยมเลยใช่ปะ
อยู่ไหน
เจอตรงนั้นน่ะตรง mark อะมีตัวนึง
ต้องเหลี่ยมเลยเหรอ
เออเหลี่ยมนั่นน่ะเหลี่ยมกล้องอะเอ้ยมันนั่งอยู่
ใช่ใช่ตรงเหลี่ยม
เจ็บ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 
อยู่ข้างในกล่องอยู่ข้างในห้อง
เฮ้ยตรงขอบกำแพงมีตัวนึงฮัลโหลขอบกำแพงเนี่ย
เนี่ยเออผมเห็นแล้ว
ดาวดาวดาว
สวยเลยขอบกำแพง
ซ้ายมือซ้ายมือตัวสุดท้ายหลังไอ้วอลขาว
แม็กระวังแม็ก
นั่นน่ะพันยาอยู่อะเห็นปะ
เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมตก
โอ้โห
ไอ้2 เมตร2 เมตร2 เมตรโทษเลยว่ะพี่แม่ผมตกว่ะไอ้เหี้ย
ไปชุบไปชุบไปชุบ
มันตายวงมันตายวง
ชุบได้นะชุบได้นะ รถอยู่ไหนพี่จำ
เดี๋ยว
เหี้ยเอ้ยผมจะขึ้นบนหัวไอ้โบไอ้เหี้ยตกไปหามันเฉยเลย
ไอ้เหี้ยโม่ไปชุบได้เปล่าวะใครไปชุบดีวะ
รถอยู่ไหนอะ
มันแน่ไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกอะ
กูเหรอ
รถอะ
ใครมี
ใครก็ได้
แม็กมีรถเปล่า
ปั๊มยา เนี่ย
เดี๋ยวชุบให้ก็ได้เดี๋ยวชุบให้ก็ได้
มีรถไปก็ได้
แต่ผมไม่มีเหรียญอะผมไม่มีเหรียญอะ
ไอ้แม็กอย่าลืมเอามอไซค์ไปนะ
พี่ชุบให้พี่ชุบให้พี่ชุบให้เอามอ
เออ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไซค์ไป
เอาพี่โง่พี่โง่
กูลืมเปลี่ยนไอ้นี่
เอาพี่โง่
กูลืมเปลี่ยนสลิงไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลือด
ห่วยเอ้ย
เอาคอมลงไปเฉยเลย
กูเปลี่ยนปืนผิดไอ้เหี้ย
เหี้ยกูจะตายฮัลโหลแม็กรอชุบหน่อย
ได้เหรอ ได้
เฮ้ย
ต้องรอมั้ง
เกือบตายเฮ้ยพี่ดาว
อ๋อ
โอ้บอกว่าให้มารอ มารอเลยถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยต้องไปบ้านซ้ายอ่ะฮัลโหลบ้านซ้ายอ่ะหน่อยนึงอยู่ในวงได้
ค่อยถ้าพี่รอดค่อยรีบค่อยไป แม็กออกไป
ไอ้เหี้ยบนไอ้เดี๋ยวสูงสูงทั้งสองตัวเลย
ใช่เหรอ
โอ้ยเฮียแม็กพี่พันยาไม่ทันมาน้องพี่
ใช่
ไปชิดเขาปะ
ไปด้วยไปด้วย
เล่นชิดเขาได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เขาขวาจ้ำอ่ะเขาขวาจ้ำอ่ะ
ไปชิดเขาเขาขวา
บนหัวผมเนี่ยมันอยู่บนสูงสูงอ่ะบนสูงสุดเลยสองตัว
แม็กไปชิดขวาน้องไปชิดขวาแม็กไปชิดขวา
แล้วก็อยู่ในโรงกลั่นยิงกันอยู่
เฮ้ยใต้หินมี ดาวหัวแตกหัวแตก
สวย
สวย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 ผมจะเอาของผมจะเอาของ
จุดเลยฮัลโหล ซ้ำไม่หน่อยซ้ำไม่หน่อย
แม็กกันไป
อยู่ข้างบนให้พี่เดชจุบได้นะไอ้วอ
แน่ ไอ้หนู
อันแน่
แม่ง
เนี่ย
ไม่มี
เอ้ย
ของไหม
กระสือด้วย
เกือบละเกือบไป
เอ้ยอย่ามาอย่ามา
ผมไม่มีปืนว่ะ
ลองก็ได้นะพี่จำ
เอาปืนหน่อย
เราขึ้นยิงเอาฝั่งขวาดีกว่านะเว้ยเรารอยิงฝั่งขวาดีกว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะ
จำมึงจะเก็บของเขาจำกูตั้งไอ้วอลเก็บให้
เอาดิพี่เอาดิ
จำมา
ขออยู่ตรงไหนอะ
มา เฮ้ยมันบ้าเลด
อ้าว
อ้าว
ว่ะจำ
ผมไม่มีของอ่ะโหลใครก็ได้
ไอ้เหี้ยมันอยู่เต็น
เรียบร้อยเราอยู่ในวงเราอยู่
ทิ้งโม่
ซ้าย
ในวงเราอยู่ในวงเราอยู่ในวง
ไอ้ยมึงมีไอ้วอลสักสามลูกป่ะไปตั้งให้จำเก็บของหน่อยดิ
มาดิ
สามลูกอ่ะศพกูอ่ะ
ไปไป
เอาสามสี่ลูกอ่ะ
เฮ้ย สามลูกนะมันจะดันนะเห็นปะ
เต็นมีนะเต็นมีเต็งเล่นเต็งเอ๊ะเต็นน่ะเต็นน่ะยิงฟรี
ไปละ
นี่ยิงดิยิงดิ
เนี่ยมันนั่งอยู่นะ
เฮ้ยโดด
ไปตั้งไอ้วอลให้จำก่อนแม็ก
จะดาว
เฮ้ยมันง้างระเบิดมันง้างระเบิดระวัง มันง้างระเบิดอยู่หน้าเราเนี่ยอยู่ตรงศพพี่
เรา
แม็ก
โม่เนี่ย
มันมาแล้วมันมาชิดแล้วชิดไอ้จำแล้วฮัลโหล
เริ่มมันตั้งไอ้วอลแล้ว
โลนมาโลนมาโลนแม็กเจอ สวย
ไป
แม็กไปตั้งไอ้วอลให้จำดิ
ไป
ไปจำมาจีบศพผมมาเก็บศพผมดิเก็บเลยเก็บเลยเก็บได้เก็บได้สวย
ขวาบนเรามีว่ะฮัลโหล
สวยจำ
สวย ข้างบนเรามีนะเว้ย
โอ้ยโฟเซตด้วยดีกว่าของกูอีกไอ้สัตว์
ซ้ายตรงเต็นท์ตายยังฮัลโหล
ตายแล้วตายแล้วไอ้วอลศพกูอะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ซ้ายยังมีอีกซ้ายยังมีอีก
7-8ลูกอะจำ นั่นน่ะตัวเดียวตัวเดียว
ตายตายเลยตายเลย
ตาย ไอ้วอลศพซ้ายมี
เชี่ยกูจะตาย
ลงนะ
เชี่ยไม่มีที่สูบ มีอีกนะซ้ายมือตัวนึงฮัลโหล
ระเบิด
น่าจะ
ด้านบนนี้
เด็ด
43นะเนี่ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มียาให้กูวะกูไม่มียาเลยว่ะ
มีสองอ่ะ
ไม่เป็นไรมีที่สูบแล้ว ไอ้อยู่บนหัวแม็กอยู่บนหัวแม็ก
โอเคพี่
อยู่ด้านบนก็มีนะ
ลอยเลย
ด้านบนก็มี
โดน 38 38กดโคโน่แล้ว
โคโน่
พี่จำหน้าพี่จำตัวหนึ่ง
ไม่ต้องขึ้นไปเล่นข้างบนนะเล่นใต้หินเนี่ยเดดปาระเบิดมาทางไอ้แม็กขวา
เออ
โดน
บน
พี่เด็กมาบนหัว
86
ขวาบน
บนหัวพี่เลยอ่ะเออบนหัวพี่
86ดาว
สวยเดดสวย ขวาบนมีป่ะมีระเบิดป่ะ
ไม่มีระเบิดแล้วไม่มียาด้วย
เว้ยจะดาวหนึ่ง
สวยเดดศพซ้ายเนี่ยเก็บของได้
ควาย
สามตัวสามตัว อยู่กับเดดตัวนึง
ไอ้กูตก
เจอเดดชาร์จทัน
ดาวหนึ่ง
โอ
โอ้โหเหี้ยตัว้กูตัวหนึ่ง
ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวนึง
ดาว
ไหว
ข้างล่างตัวเดียวข้างล่างตัว
สอง
สวยเหลือข้างล่างตัวเดียววงอยู่ข้างบนวงอยู่ข้างบนวงอยู่ข้างบนไม่ต้องรีบวงอยู่ข้างบน
เดียวข้างล่างตัวเดียว ซ้ำเลยซ้ำเลย สวยแชมป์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 
มันกำลังกระโดดขึ้นไป มันกระโดดขึ้นไปอยู่มันกระโดดขึ้นไปอยู่มันกระโดดขึ้นไปอยู่นี่แหละแม็กนี่แหละเหลี่ยมนี่แหละแม็กขวาขวาแม็กตายแล้วสวยน้องสวย
สวย
ก็มาดิซ้อนกัน
เยอะเยอะ
ไม่เอากระทะไปกระโดดตบเขาแม่งไม่ใหม่อีกแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้แม่ง